เจอรี่ครับ ตีเจอรี่ดู ตัดแล้วครับ อยู่นะครับ นี่ครับ เจอรี่ครับ ปลีเข้าใส่ครับ <laughs> ทะลุแก้มเลยครับ เจอรี่ อันนี้สีเขาเรียกว่าสีอะไรน้ำเงินแดงนะครับ ปลาช่อน คือไม้นี้มันเป็นบ่อเลี้ยงปลานิลลุงครับ ลุงแกอยากให้ เอาปลาช่อนออกนะครับ ก็เลยมาตีดูครับ จะมีตัวไหม นี่ครับ สวยๆเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานกี่ตัวครับ ฝั่งนี้แกไม่ได้ปล่อยปลานะ จะมีฝั่งนี้ที่ปล่อยปลา นะครับ เป็นพวกปลานิลอะไรอย่างเงี้ยครับ มารอลุ้นกันครับว่าเราจะได้กี่แต้มวันนี้นะครับ โอเคครับ